ศรัทธาเหมือนเดิมสาธุนะคะ เดี๋ยวให้พี่บัวจุดธูปบอกปู่ก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็จะไปขอแนวทางปู่ต่องวดนะคะท่านผู้ชม แต่รู้สึกว่างวดที่ผ่านมานี่ปู่พิราบมาแค่รอบเดียวหรือเปล่าพี่นิว
อืมปู่พิราชท่านมาต่องวดเออใช่
แค่รอบเดียวเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวงวดนี้ขอปู่ให้ใหม่เนาะ แนวทาง3ตัวก็เคยได้มาแล้วนะคะกับปู่นะคะน่าจะ 2-3 รอบแล้ว
ครับ
นะคะ
ท่านผู้ชมบอกขอตามทุนคืนต่างประเทศ
บรรยากาศสดๆนะคะ
นะครับ ก็สำหรับคนที่ไปเสี่ยงโชคลาภต่างประเทศก็ถูกกันหลายท่านเหมือนกันนะครับปู่ให้มา
เป็นบันดาลให้อีกเด้อค่ะวันนี้นะคะ
นะครับ บางทีก็มันอาจจะไม่ออกต่างประเทศภายในวันนี้วันพรุ่งนี้เลยนะครับอาจจะเป็นงวดหน้าหรือว่างวดถัดๆไปนะครับที่เลขปู่จะไปออก
สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
นะครับเพราะว่าปู่ท่านเนี่ยไม่ได้กำหนดว่าจะออกวันไหนแน่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ตามแนวทางพี่บัวนะคะ ภาพเสียงชัดเจนไหมสวัสดีค่ะสวัสดีพี่บัวนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่บัวนะครับผม วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของปู่นะครับผมชุดต่องวดนะครับ ก็คืองวดก่อนปู่ให้33ตัวมันเคลื่อนไปแต้มหนึ่งเนาะพี่บัว
ค่ะ ลงแต้มหนึ่งค่ะ
ครับมันลงไปแต้มหนึ่งเหมือนงวดนั้นเลยที่ปู่ให้88ออก77เนาะแต่ว่าก็ยังมีคนไปซื้อถูกใช่ไหมพี่บัว
ค่ะ ค่ะ มีคนไปซื้อถูกก็คือปู่เขียนให้เป็นเลขไทยเนาะ แล้วทีนี้เขาก็ตีเป็นเลขไทยเหมือนกัน ก็คือเลข2ไทย
ครับ
ค่ะ เขาก็เลยได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมแต่แอดมินก็คิดว่าน่าจะส่วนใหญ่จะซื้อตามที่ปู่ท่านเขียนเลย
ค่ะ
นะครับก็อาจจะไม่ถูกกันนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็เลย
ค่ะ
FC ว่างวดนี้อยากไปแก้ตัวต่างประเทศก่อนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ว่าเลขปู่ที่งวดก่อนที่ปู่เขียนให้ไปออกต่างประเทศหมดเลย
ใช่
ค่ะ งวดที่แล้วออกต่างประเทศหมดเลย
ทุกตัวเกือบทุกตัวนะคะ
33ก็ออก 31 21ออกหมดเลย
1 2
ค่ะ พอไปออกต่างประเทศเสร็จแล้วไทยก็เลยไม่เข้าเลย
มันหวิดไปแต้มหนึ่งเนาะพี่บัวเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนั้นออก4ตัวเลยนะคะพี่บัว
ครับ
ค่ะ
3312
จ้ะ
ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ค่ะ
ออก4 ตัวเลย
อ๋อ 3312เลขปู่ไปออกต่างประเทศ4ตัวเลย
เลข 4ตัวเลย
ใช่
อืมครับผม ก็คือเหมือนวนมา4งวดแล้ว
จ้ะ
เลขปู่มันก็จะเคลื่อนไปแต้มหนึ่งเหมือนงวดนั้นที่ปู่ให้88ออก77เนาะ
จ้ะ ก็ค่ะ ก็มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ แบบบางทีถ้าไทยไม่เข้าก็ไปเข้าต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ บางทีถ้าเข้าต่างประเทศแล้วไทยก็อาจจะไม่เข้า ก็จะเป็นแบบนั้น จะสลับกัน
อืมครับครับผมแต่ว่าบางทีก็ออกต่างประเทศด้วยออกไทยด้วยก็มี
ค่ะ เป็นบางงวด
อืมครับ ก็สังเกตแปลกๆเหมือนองค์ปู่พิราบท่านไม่ค่อยได้มาเนาะรอบก่อน
ค่ะงวดนี้ท่านไม่ค่อยได้มา
ค่ะ มารอบเดียวใช่
อืม
ค่ะ
ไหมพี่นิวเนาะ
มารอบเดียวเนื่องจากว่า ตอนนั้นก็มีคนมาดูดวง สองเจ้าสามเจ้าได้
ครับ
งวดนั้นก็เลยปู่ท่านก็เลยไม่ลงอีกลงแค่ครั้งเดียวแค่นั้นเลย
อืม ครับผมครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
คือเป็นองค์ปู่พิราบท่านเนาะที่คอยมาให้โชคลาภแล้วก็ถูกมาตลอด
ค่ะ
อืมนะครับแล้วก็ท่านก็ลงมาดูดวงด้วยใช่ไหมพี่บัว
ค่ะดูดวงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยพอแบบมีคนมาดูดวงถ้ามาดูดวงที่บ้านนี้ก็ให้องค์แม่ท่านพิจารณาดูว่าองค์ใดจะลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
บางคนก็จะโดนปู่เจ้าสมิงพรายบางคนก็โดน ปู่ท้าวเวสอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็อาจจะโดน ปู่ที่อยู่ในตำหนักแห่งนี้อะค่ะ
ครับ
ก็จะโดนแล้วแต่บางคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผม เนาะก็คือวันนี้ก็ตั้งใจอยากจะมาขอแนวทางปู่สัก 3ตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอแป๊บนึง
งวดนี้น่าจะเข้านะคะท่านผู้ชม
อืม
เพราะว่างวดที่ผ่านมานี้มันไปต่างประเทศหมดเลย
เลขปู่จะเป็นอย่างนี้แหละครับถ้าเกิดว่าเคลื่อนไปแต้มหนึ่ง งวดต่อมาเนี่ยเผลอๆมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าบางทีก็เคยเห็นมาเหมือนกัน3ตัวเลย สาธุครับปู่ อืมทำไมปู่มาแปลกๆครับ
อืม
โอ้เป็นยังไงครับปู่
ปู่หรือพระแม่เนาะค่ะคือมาแรงแท้เนาะค่ะวันนี้
อืม องค์พระแม่มาแรงมากเลยนะครับวันนี้เนาะ
เหมือนปู่เลยเนาะ
อืม อืม องค์พระแม่ ทำไมองค์พระแม่ท่านมาแรงจังเลยวันนี้ สาธุครับองค์พระแม่ อืมครับ สาธุครับวันนี้แอดมินก็มาขอโชคลาภปู่ครับองค์พระแม่
เสกก็มันสิก็เศร้าสัตว์นะมาเสียนะ
ครับขอโชคลาภตัวเลขขอตรงๆเลยนะครับงวดนี้
ขอให้เข้าตรงๆเด้อค่ะไม่ได้กลับเลยเด้อค่ะพระแม่วันนี้
ที่สีสนะนะสีนะเสก็ว่าเสแต่บางคนจะได้นะ แต่บางคนจะได้นะ
อ๋อครับ
โอ้ย
เป็นยังไงครับองค์พระแม่
ร้อน
ดูทรงองค์พระแม่ท่านเหนื่อยๆเนาะ
สเกเซโนร้อนสักมากเลยนะ
อ๋อองค์พระแม่มาไกลใช่ไหมครับ
ร้อนจังเลย
อืม
วันนี้ร้อนนะ
อืม ขอให้องค์พระแม่เปิดทางให้องค์ปู่ท่านลงมาด้วยนะครับผม
สีกมือเสีย เสกนี่ยากสี ยา สีสุก สีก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 สี สี
สาธุครับปู่ สาธุสาธุครับปู่
เป็นไง
อ๋อวันนี้แอดมินก็
มายังไง เป็นไปยังไง
ครับ ครับวันนี้แอดมินก็เป็นตัวแทน
อืม
FC มาขอโชคลาภครับปู่
อืม
งวดที่ผ่านมามัน บางคน มัน33เนาะมันออก22ค่ะปู่
มันเคลื่อนครับปู่งวดก่อนมันเคลื่อนไปแต้มหนึ่งครับปู่
งวดนี้ขอตรงๆได้ไหมคะปู่
เดี๋ยวปู่ท่านเคี้ยวมาก่อนเนาะ ใช่ปู่พิราบไหมครับปู่
อืม อืม
ปู่อยากดื่มน้ำส้ม
อืม น้ำ
น้ำเปล่าหรือน้ำส้มปู่
น้ำ
อ่ะ ยังไม่เปิด
อืม กินน้ำก่อน อืม มาไกล
อ๋อปู่มาจากไหนครับปู่
อืม อืมแต่ไกล
อ๋อครับผมเห็นองค์พระแม่ท่านว่าร้อนมากเลยเมื่อกี้นี่สงสัยปู่กับองค์พระแม่น่าจะมาไกลพอสมควรเลยเนาะ
ไกลมาไกล อืม อืม
ไปไหนมาเนาะปู่ ไปที่ไหนมา
อืม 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 เหนื่อยนิดนึงนะ อืม มาไกลเหนื่อยหน่อยนะ
อืมครับปู่มาไกลใช่ไหมปู่
อืม อืม
ปู่ไปทำอะไรมา
อืม เดินทางไกล อืม อืม องค์แม่ก็มาจากทางไกลนะ
โอ้
อืม
ครับผม
ก็เลยเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะ
ครับปู่
อืม อืม
งวดก่อนมันสัญจรกำแพงเพชรนะครับปู่
อืม
แต่ว่างวดนี้ก็ออกอยู่กองสลากครับปู่
อืม
อืม งวดก่อนมันเคลื่อนไปแต้มหนึ่งเนาะ
อืม
มีคนไปซื้อถูก22ด้วยใช่ไหมปู่
อืม
อ๋อเขาซื้อขึ้นซื้อลงอย่างนี้ใช่ไหมปู่
อืม อืม เขาไปตีเลขนะที่ปู่ให้ไปอะ
อืม
ให้ไปแล้วก็
ครับ
มาเลย
อืมครับ
ปู่ให้ส่งไปเหมือนกันนะไทยนะเลขไทยที่ปู่เขียนไปให้แล้วเขาไปเลยไปตีเอา เขาก็ได้นะ
อ๋อครับปู่
เขาเองเขาก็ไปตีได้เขาก็ว่าเหมือนเลขสองไทยนะ
สาธุครับปู่
อืม เขาก็เลยไปได้ของเขา อันนี้ก็โชคดีโชคเงินของเขาโชคลาภโชคลอยของเขาเขาได้ไปก็ถือว่าโชคดีไป
ครับ
ดวงกำลังจะเปิดดวงกำลังขึ้น
ครับ ครับปู่
อืมแล้วก็ได้ไป
ครับ งวดนี้ขอตรงๆแบบไม่ต้องขึ้นลงได้ไหมปู่
อืม
เนาะให้ FC ลูกศิษย์ลูกหาได้แก้มือเนาะงวดนี้
อืม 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 ผู้อ่อนจัดกินไปมันก็เละหมดเนาะ
หวานไหมครับปู่หมาก
ผู้แก่ๆนะปู่
อ๋อปู่กินได้ภูแก่ๆใช่ไหมครับ
เก่งมากก็ไม่แบบนี้แหละไม่เป็นไรหรอกแต่จะจัดมาเถอะ
ผู้แก่ไม่ค่อยงาม
มันก็มีทั้งหวานมีทั้ง ร้อน นิดหน่อย มา อะไรนี่ ตกจังเลย
งวดนี้ออกอยู่กองสลากนะครับปู่
โอ้ สีสวยนะ
ครับ
สีนี่ก็เอามา มันออกร้อนมันทำให้น้ำตาไหลเลย
อ๋อเป็นยังไงครับปู่
มันร้อนนะ
มันร้อนตา
มันร้อนมาข้าง
ครับ
ดูเลขแป๊บนึงนะ
ครับปู่
จะได้กันกี่คนคนก็ได้มันได้โอ้ยเนาะ เสียดายตามๆกันเลย มันมาอย่างไงนะ ไม่คือเลย
อืมครับ ออกอยู่กอง
ไม่คือเลยนะ
ออกอยู่กองสลากนะครับปู่ โอ้
อะไรเนี่ย
ปู่เป็นอะไรปู่
ไม่ดีเลยเนาะ
เป็นอะไร
<laughs> หายหมดเลย อืม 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 อืม
เห็นไหม ชัดๆนะปู่เด้อใจเย็นๆเด้อ ปู่เขียนอะไรให้นะปู่
ทำไมมาแปลกจังเลยคะปู่วันนี้
<laughs> อืม โอ้ คือบอกว่ามันมีคือน่ะ
มันยังไม่ชัดเจนใช่ไหมคะปู่
อืม
อ๋องั้นขอ
อืม
สองตัวตัวหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะปู่
อืม
56อืม แล้วขีดทีแรกนี่คืออะไรคะปู่เป็นตัวเลขได้ไหมคะ
111ก็ได้117ก็ได้ นะ
อืม117กับ56อย่างนี้ใช่ไหมคะปู่
56ก็ได้นะ 56 69ก็ได้ นะ
9
ตรงนี้นะ
56แล้วก็117ใช่ไหมคะปู่
117ก็ได้แต่ตีเป็นตองหนึ่งก็ได้นะ
อ๋อครับปู่
นี่ก็ตีได้สามแบบ เลข6เลข9เลข5
อืม
สองตัว96ก็ได้56ก็ได้
อืมครับ
งวดนี้มาแปลกๆนะ
มาอย่างนี้ใช่ไหมปู่ อ๋อครับรอบนี้ปู่เห็นเลขลอยมาไงครับปู่
มาแบบ มันมาแบบตรงๆไปเลยนะแต่ว่ามันจะมาแบบ อู้ถึงได้บอกว่าเลขมันไม่คือนะ
เลขมันไม่สวยอย่างงี้ใช่ไหมปู่
อืม
อื
ต้องดู
ม
รอดูใกล้ๆวันกว่านี้ด้วยใช่ไหมคะปู่
นะ
อืมครับ
ก็เอาไปดูเอาไปซื้อได้ทุกทางนะ
มันตรงๆเหมือนเลขหนึ่งเลยใช่ไหมปู่ที่ปู่เห็น
มันมาอย่างนั้นแหละ
ครับ
มันมาแต่ขีดขีดขีดอย่างเดียว
ขีดขีด มันลอยลงมาตรงๆหรือมันเรียงกันมาปู่
มันเรียงมาแบบนี้เลยท่านี้เลย
โอ้ ครับปู่ โอ้งวดนี้เลขมาแปลกเนาะ ครับเอา FC เห็นเป็นตัวไหน
สามตัวก็ตองหนึ่งใช่ไหมหรือไม่ก็117ก็ได้นะ ตีได้ทั้งเลขหนึ่งเลขเจ็ดนั่นแหละตัวนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
สองตัวเป็น9695ใช่ไหมคะปู่
ได้ได้ นะได้หมดนะ
กลับหัวด้วยนะคะท่านผู้ชม
ก็ไปกลับกันเอาเองนะ
ค่ะ แต่ว่ายังไม่นิ่งเท่าไหร่ใช่ไหมคะปู่ หยิบจับไว้แต่ นิดๆก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะปู่
พอแต่ได้นะนิดนิดหน่อยหน่อยได้ทุกทางนะลอตเตอรี่ก็ได้ทุกทาง
ครับ
ได้ทุกทางเลยไปจับไปดูกันเอาเองนะ
อืม ครับ มันมีทางที่จะไปออกต่างประเทศก่อนไหมปู่
อันนี้ก็แล้วแต่คนจะเอาไปนะ ก็ได้บอกแล้วว่าได้ทุกทาง ได้ทุกทาง
แสดงว่างวดนี้จะเบิ้ลอีกใช่ไหมปู่งวดนี้
อืมมันจะมาแบบไหนก็นั่นแหละนะ
22 ครับ เมื่อกี้22งวดนี้ออก11 11กับ17
ปู่อย่าลืมมาย้ำให้โค้งสุดท้ายด้วยนะคะปู่
อืม อืม
ครับ
อืม
รอบนี้ออกอยู่กองสลากนนทบุรีนะครับปู่
อืม
ครับไม่ได้สัญจรหรือว่าไม่ได้เคลื่อนไปออกที่อื่นอย่างเงี้ยครับปู่
อืมอืม
มีเบิ้ลแน่ๆโอ้ FC บอกมีเบิ้ลแน่ๆงวดนี้
อืม อืม
จริงๆนะครับผมรู้สึกว่าจะเบิ้ล
อืม
จริงนะครับเลขปู่เนี่ยปู่ให้ถูกทางอยู่แต่ว่ามันเคลื่อนไปแต้มหนึ่งเนาะ แอดมินเห็นมา2งวดแล้วปู่ให้88มันออก77งวดเมื่อกี้ปู่ให้33มันออก22เนาะ
ค่ะ
อืมให้เปิ้นไปก็ไปตีขึ้นตีลงซื้อขึ้นซื้อลงกันเอาเองนะ
แต่ว่า ครับ
ขึ้นแต้มลงแต้ม
ครับแต่ว่างวดอื่นปู่ให้ไม่เคลื่อนเลยให้ 45ก็มา45ตรงๆเลย
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเบิ้ลต้องขึ้นลงไว้ด้วยใช่ไหมคะ
อืมซื้อขึ้นซื้อลงกันเอาเอง
อ๋อครับปู่
ปู่จะไม่เขียนให้
เป็น ค่ะ เป็นแบบนี้2งวดแล้วนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ก็ แล้วอันนี้มันจะขึ้นลงอีกไหมคะปู่
ก็22ออกไปแล้วก็เหลือ00นะ
ต้องรอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
อืมมีสิทธิ์อยู่นะ
ให้มันนิ่งเนาะ
มีสิทธิ์อยู่ยาวนะ
มีสิทธิ์อยู่ยาว
อืม
อยู่ยาวเหมือนออกไทยไปแล้วไปออกต่างประเทศแล้วออกไทยอีกนี่ใช่ไหมปู่ FC บอกงงอีกแล้ว
อืมมีสิทธิ์อยู่ยาวจนออกนั่นแหละ
มีสิทธิ์อยู่ยาวจนออก
อืม
ครับปู่
มีสิทธิ์อยู่ยาว
ครับ
อืม
ปากหวานหมากหวานไหมปู่
อืมพอได้ ไม่ถึงกับเมาไม่ถึงกับร้อนมาก แต่มันออกนิดนิดหน่อยหน่อยออกร้อนหน่อยหน่อยแต่ไม่ถึงกับเยอะนิดหน่อย
อืม ครับ ครับ
อืม
FC พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับปู่
อืม
บอกว่างวดนี้เลขจะออกแปลก
ไม่รู้ว่ามันจะออกมาแบบแปลกๆยังไงของมันไม่รู้นะมันจะมาแปลกๆยังไม่รู้นะ อืมมันอยู่ที่เหตุการณ์สถานการณ์ด้วยว่ามันเขาจะทำมาแบบไหนหรอ
ๆครับ คือปู่เห็นมาอย่างนี้ใช่ไหมปู่ อืมครับผม ถ้างั้นแอดมินก็ไม่รบกวนปู่แล้วเนาะปู่เดินทางมาไกล
อืม
นะครับ
อืม
องค์พระแม่ก็มาไกลเหมือนกันนะครับ
อืม
ถ้าแอดมินมาขอปู่รอบหน้าปู่มาได้อีกไหมครับปู่
ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะ
ครับ
ว่าปู่จะมาหรือจะให้ องค์อื่นมานะ
ครับ
เลข มันก็ไม่เหมือนกันหรอกมันก็ ไม่มากไม่มายหรอกมันก็ ไม่แตกต่างกันหรอก
โอ้ครับปู่สาธุสาธุครับ
ให้ไปมันก็ไม่แตกต่างกันหรอกมันก็ หนักอย่างนั้นแหละบอกไม่ได้
โอ้ครับปู่ ครับวันนี้ขอสามตัวให้มันอยู่สามตัวตรงๆเลยนะครับปู่งวดนี้ เนาะ
อืม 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 อืม
ปู่เขียนอะไรให้ สาธุครับปู่ ขอให้เลขมันอยู่ตรงๆนะครับงวดนี้
อืม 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 อืม
ว่าจะถามปู่
อืมเดี๋ยวค่อยถามตอนหลังเนาะ
จ้ะ
อืมครับ
อ่ะ ถามปู่ถามปู่
ครับก็
อืมปู่ไม่ได้ถามปู่ไม่ได้บอกนะ เดี๋ยวจะให้องค์อื่นบอกแทน ให้องค์อื่นบอกแทนนะ
จ้ะ
ครับปู่
นะไปแล้วนะ
ครับปู่สาธุสาธุครับปู่
ไปแล้ว
ปู่ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม งวดนี้อาจจะเป็นเลขตองหรือเปล่าเนาะงวดนี้ FC คอมเมนต์กันหลายท่านเลย 111777หรือเปล่า
<chuckles> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะปู่ท่านให้มาแบบนี้ <chuckles>
ครับ ปู่ท่านมาไกลด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้ปู่มาไกล
มาจากไหนครับพี่บัวทราบไหม
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะปู่ท่านมาจากที่อื่นอาจจะไป ธุระปะปังอะไรของท่านแล้วก็ไปดูลูกศิษย์ลูกหาด้านอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผมเนาะเลขปู่เขียนให้ก็ค่อนข้างที่จะแปลกปู่ว่ามันมาตรงๆนะครับผมมาตรงๆเนาะ
จ้ะ ค่ะ
อาจจะเป็นเลขหนึ่งมาตรงเรียงกันอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
นะครับหรือว่าอาจจะเป็นหนึ่งเรียงกันลงมาอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเลขปู่ค่อนข้างที่จะสวยงวดนี้เนาะมี96แล้วก็มี9565ด้วย
ค่ะ
นะครับก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงหยิบจับลอตเตอรี่ได้
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมให้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวก็เมื่อกี้แอดมินก็ถามปู่ว่า
ค่ะ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเนี่ยแอดมินจะมาย้ำให้ปู่ท่านย้ำให้อีกนะครับปู่ก็เลยว่าอาจจะได้มาอีกรอบหน้า
ค่ะอาจจะได้มาบางทีก็ถ้าปู่ไม่ได้มาก็จะเป็นองค์อื่นมาแทน
นะครับ ครับ
เป็นแบบนั้น
ครับครับผมก็คือแอดมินสังเกตแล้วเลขปู่น่ะ ออกต่างประเทศเนี่ยออกจริงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ออกวันที่ปู่เขียนให้เลยอาจจะเป็น
ค่ะ
วันต่อไปแล้วเป็นอาทิตย์ถัดไปอีก
ค่ะจะเป็นแบบนั้นค่ะ
อย่างนี้ ครับแต่ว่าออกจริงๆแล้วเลขปู่ชอบออกต่างประเทศตลอด
ค่ะก็รอบที่แล้วออกตลอดเลยออกยาวเลย
สอง ครับบางทีก็สองตัวสามตัว
ค่ะ
สี่ตัวก็ยังมีเนาะพี่บัวเนาะ
ค่ะมี อยู่ค่ะ
อืมครับแล้วส่วนใหญ่ที่ FC เขาถูกต่างประเทศเขาได้ถวายบายศรีถวายผลไม้ให้ปู่บ้างไหมครับพี่บัว
มีมาอยู่ค่ะ
ครับ
มีมาอยู่เขาก็พอเขาได้มาเขาก็ส่ง เป็นร่วมสมทบทุนมาช่วยสร้างถวายให้ปู่อะไรเงี้ยทำบายศรีให้ปู่มันถวายผลไม้ให้ปู่แล้วแต่ทางตำหนักจะจัดการเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบนั้น
อืม ครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็มีท่านผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากดูดวงนะครับ
ค่ะ
ถ้า FC ท่านไหนอยากดูดวงหรือว่าอยากจะเสริมดวงกับคุณพ่อปู่โสมนี่ก็ให้โทรหาเบอร์คุณพ่อได้เลย
ค่ะโทรได้เลยค่ะเพราะว่าเสริมดวงเราก็มีอาจารย์สองคนนะคะที่บ้านที่ตำหนักแห่งนี้อะค่ะมีสองคน
ครับ พี่บัวนี้เวลาดูดวงก็จะให้ปู่ท่านดูให้
ค่ะดูดวงให้ปู่ท่านดูให้ เจ้าตำหนัก คุณพ่อก็ดูได้
ครับ
ดูได้หมดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ดูได้หมดเลย
ก็คือค่าครู 198ใช่ไหมครับ
ค่ะของคุณพ่อจะ112 บาท
ครับ
ค่ะของทางพี่บัวนี้ก็จะ198 บาท
ครับ
ค่ะดูดวงแล้วก็ส่วนอื่นๆก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูสถานการณ์ด้วย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่นี่ FC ที่อยู่ทางต่างจังหวัดเนี่ยจะเดินทางมาให้คุณพ่อปู่โสมเนี่ยอาบน้ำมนต์ให้บ่อยไหมครับพี่บัว
ก็ถ้าแบบมีมาสะเดาะเคราะห์นี่เราก็จะอาบน้ำมนต์ให้พร้อมเลย
ครับ
ค่ะถ้าอยากเสริมดวงบางทีเราก็อาบน้ำมนต์ให้ทีเดียวแล้วค่อยเสริมดวงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่เคสด้วยนะบางทีก็แบบ สิ่งที่มันยุ่งยากนี่อาจจะเกิดขึ้นที่บ้านของเขา
ค่ะถ้า
เราก็ต้องไปทำพิธี
ใช่ใช่ค่ะถ้าอยู่ที่บ้านนี่เราก็ต้องไปจัดการให้เขา
อืม
แบบว่าอันไหนที่สมควรโดนแก้เราก็จะไปอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องดูด้วยดูจะไปให้อันนี้ก็อยู่ที่ความสมัครใจของเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ว่าเขาพร้อมไหมหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะต้อง
ครับ อืม
ด้านนี้เราก็คุยกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าของบางอย่างเราก็ไม่สามารถเรียกร้องได้ อย่างเงี้ยค่ะแต่ของบางอย่างเราก็ต้องเรียกร้องเอาแต่บางอย่างเราเรียกร้องไม่ได้เลยมันจะผิดกฎของท่าน
อืมครับครับผม ครับ
เนี่ย
ก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวแอดมินลงเบอร์โทรไว้ให้
ค่ะ
นะครับผม อืมครับ FC ส่วนใหญ่ก็ซื้อ33กันส่วนหลักเป็นส่วนมากซื้อแต่33กัน
ค่ะ จ้ะ
นะครับส่วนน้อยเนาะที่ FC จะซื้อขึ้นซื้อลง
ค่ะถ้าเป็นเลขตองหรือเลขคู่แบบนี้เราก็ต้องสามารถต้องซื้อขึ้นซื้อลงเอาเราต้องตัดเอาเองเลย
นะครับ ครับครับผมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณากันเอาเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมไปยังไงก็ขอขอบคุณพี่บัวมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับแคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นแนวทางของปู่ชุดต่องวดนะครับท่านผู้ชมเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ